สวัสดีจ้า เรียวอีกแล้ว <laughs> วิถีกะเทยแก่ Beauty นะคะ วันนี้มาพร้อมกับ Eyeshadow Palette นะคะ Natasha Denona นะคะ I Need a Nude Palette นะคะ ซึ่งฉันก็งงๆว่าสีมันดู <laughs> หลายคนอาจจะแบบ เอ๊ะ มันนูดยังไงนะคะ I need a nude นะคะ ความจริงสีนูดน่ะ มันเป็นสีที่แบบ หลายคนบอกว่ามันแบบดูมันต้องดูหม่นๆหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะคะ บางทีมันจะดูสดใสก็ได้ แต่มันจะออกคุมโทนสีออกไปทางแบบชมพูมีความเป็นครีมนิดนึงนะคะ แล้วก็เลยไล่เฉดไปยันน้ำตาลเลยนะคะ ไปยันสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มก็ยังได้ นะคะ เนี่ยสีมันจะคุมโทนประมาณนี้แหละ เนี่ย นะคะ แต่ไล่เฉดได้นะ คือจะเข้มไปกว่านี้ก็ยังได้นะคะ แต่มันจะไม่มีแบบกลุ่มโทนแบบสีแดงสีอะไรเงี้ยที่มันดูเป็น colorful ไม่เป็นอย่างนั้น นะคะอ่ะมาวันนี้เราจะมาแต่งกันนะคะ มี glitter นิดหน่อย นะจ๊ะ ออกแนวชมพูนิดนึงนะคะอ่ะ เริ่มจากสี Fair นะคะใช้สี Fair ที่หัวตานะคะ ชัดดีจริงๆเนื้อแน่นมากนะคะ ถัดมานะคะเป็นสีวิท อันนี้นะ และสุดท้ายนะคะเป็นสีแม่ สีเมีย เอาไว้เล่นหางตาเบาๆนะคะ ให้มันดูแบบมีอะไรนิดนึง ประมาณนี้ เต็มเต็มตานิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยจ้า ฟูใช่ไหม สนใจนะจ๊ะ ก็มา ดูกันนะจ๊ะ ทดลองดูได้กับ I Need a Nude Palette นะคะ จาก Natasha Denona นะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ